การที่เลี้ยงสัตว์นี่คือต้องใจรักครับ เป็นหลักเลยครับ ใจรัก ต้องดูแลเขาให้ดีครับ มีน้ำมีหญ้ามีหยังให้เขากิน หน้าแล้งก็มีเฟืองนี่แหละครับ สวัสดีครับ ผม นายพัฒนาผู้ศรีหาเทศครับผม อยู่บ้านหนองไผ่ หมู่ 3 ตำบลเสาเล้า อำเภอหนองกุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ แต่สมัยก่อนครับ ก็ ที่เริ่มเลี้ยงควาย ก็ เลี้ยงควายเป็นฝูงแล้วก็บัดมาก็มีควายเถิกมีควายหยังก็เริ่มจะไถนาใช้งานแหม ใช้งานไถนา ก็ ส่วนมากสิไถนาหลายกว่า ไถไร่อยู่ ก็ ควายนี่ก็ควายเราสิใช้งานนี่ก็ส่วนมากก็สิเป็นควายผู้ครับ บัดนี้ออกลูกแพร่เต้ามานี่ก็ เก็บไว้เรื่อยๆบ่ค่อยได้ขายนะครับ เก็บไว้หลายเก็บไว้เก็บไว้ก็แพร่ออก ส่วนมากก็ บัดนี้ก็แพร่หลายก็คือผู้เฒ่ามันก็บ่ค่อยได้ขายเนาะครับเนาะ แบ่งอยู่ครับส่วนมากเพิ่นก็แบ่งให้ลูกไปเลี้ยงเป็น เอาง่ายๆก็คือ เฮ็ดเป็นมูลแหมปั้นมูลให้ลูกจั่งซี้ครับ ก็แต่ก่อนนั้น มันก็ ควายเหล็กเข้ามาเนาะครับเนาะ ก็ เขาเจ้าก็ขายควาย เงินที่เฮ็ดไร่ก็บ่ได้หลายคือเห็นแต่ควายขายควายไปซื้อควายเหล็กจั่งซี้ รถไถเดินตามนี่แหม ซื้อ ก็มาไถบัดนี้ก็เห็นคุณค่าของ รถไถเดินตามไถได้หลาย ไถมื้อหนึ่งก็ได้หลายไร่จั่งซี้นะ คันควายหนังเราไถมื้อหนึ่งก็สิ บ่เกินเช้าหนึ่งก็สิบ่เกิน ตัวละไร่จั่งซี้นะครับ แม่ก็เลยขายควายว่าเอาควายไอ้ รถไถเดินตามคือดีคักแท้มาพากันมาเบิ่งจั่งซี้นะครับมาเบิ่งก็เลยเริ่ม มีเงินแหน่ขาย ไร่ขายมันแหน่ก็มีควายเรานี่ล่ะ ก็ขายควายออกไปครับบัดนี้ไผมีควายหลายก็ขายออกไปมัน ควายไอ้ไถเดินตามนี่เขาบ่ได้กินหญ้าจั่งซี้นะครับ พากันมาเบิ่ง แล้วก็ พากันมาเบิ่งแล้วก็เห็นนี่ว้าคือดีคักแท้ควาย <laughs> มาซื้อนำกันครับ ก็ฤดูนี้ก็คือเลี้ยงแล้วก็ประมาณเดือนอันนี้ กุมภาหน่อยเนาะ กุมภานี่ก็ หลังจากกุมภาแล้วก็ประมาณ เมษา ประมาณเมษาก็เบิดหญ้าก็ลงเอาลงเขื่อนลำปาวเราพู้นล่ะ ไอ้น้ำเขื่อนเราก็สิไหลไอ้บกลงแล้วก็ มีหญ้าให้งัวควายกินน่ะนะ นั่นล่ะ
เราก็ไปคอก
ในคอกอยู่พู้นก็อยู่เขื่อนลำปาวเราก็มีคอกหนึ่ง
อ๋อมีแล้ว
ปล่อยก็อยู่นอนอยู่พู้นเลยครับคนก็ ไปดูแลอยู่พู้นล่ะครับ ก็พอดีหน้าฝนนี่ก็น้ำหลากหลายนี่ก็น้ำขึ้นมาก็เราก็เอาเข้าบ้านครับเข้ามาบ้านอยู่ในบ้านนี่ล่ะ อยู่ที่ คอกอยู่บ้านนี่ล่ะครับ
คอกควาย
คอกควายนี่เฮ็ด ปลายปี 64แหละครับ
ก็สิต่อเติมไปเรื่อยๆ
ครับต่อเติมไปเลยก็มีการเฮ็ดคอก เก็บเฟือง ก็มีปลูกหญ้าอยู่ก็ประมาณจัก2ไร่
ครับ เป็นหญ้าอิหยัง
หญ้า หญ้าลูซี่ หญ้าลูซี่ครับ ก็ หญ้าลูซี่กับหญ้าคนเราเอาอยู่กับอยู่บ้านไหมครับอยู่บ้านเราเอามาปลูก นี่ล่ะ ประมาณใน6 โมงเช้าครับ ออกจากคอกนี่ปล่อยไปล่ามแคะเล็มตรงนี้แหละครับ นำ ทุ่งนานี่ล่ะแคะเล็มประมาณ2 ถึง 3 โมง ก็เอาเขามา ลงน้ำครับลงน้ำหนองเรานี่ล่ะ กินน้ำ แล้วก็เอาเข้าห่มนอนครับ หลังจากนั้นแล้วก็นอนเขานอนแล้วก็กินเฟืองแหน่บัดนี้ก็ประมาณ4 โมงแลง ฮอด 1 ทุ่มครับ จั่งได้เอาเขามาคอก ส่วนมากเขาสิกินยามมื้อแลงแหม กินค่ำๆนี่ล่ะ เห็นรูปควาย เพชรอุดร เพชรอุดรแล้วก็เห็นใน หนังสือนั่นล่ะไอ้ที่เพิ่นลงไว้หยังมีงัวมีควายนะ ก็ไปบังเอิญไปเห็นจั่งใดล่ะพ่อก็ได้ ก็เลยเห็นว่าเอ้าควายเพชรอุดรมาจั่งใดคือถึงโตงามแท้จั่งซี้นะ มันโตงามแท้ก็เลยอยากได้ควายหั้นนะเริ่มอยากได้เริ่มอยากได้แล้วว่าซั่นเถาะควาย <laughs> แต่เพชรอุดร ต่อมาก็ไปเห็นอีกก็ไปเห็นไอ้ เจ้าทองสุข
ไปเห็นในสนามประกวดหรือว่าในหนังสือ
ในหนังสือครับ ในหนังสือพิมพ์อยู่ อันเจ้าทองสุขของ ขออนุญาตครับนายกสมบัติเนาะ ครับ นั่นล่ะหลังจากหั้นมาก็ เริ่มไปประกวดควายนำเขาเจ้าครับ มีงานมข.เรานี่ล่ะครับผม บัดนี้เห็นตัวจริงมันก็คนละอย่างกับควายเราเลี้ยงอยู่หั้นนะครับ เป็นคนละอย่างคนละตัวเลยครับเขาเจ้ามันตัวใหญ่แหมครับ ตัวใหญ่ก็ตัวใหญ่ตัวงาม ควายบ้านเราก็ตัวน้อย บ้านเรามันก็สูงแค่130เนาะควายเพิ่นก็แต่สูง150 60ขึ้น ไอ้มันตัวใหญ่อะนะพ่อเลยเกิดอยากได้คือของเพิ่น เฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้นะพ่อก็เลยคิดคือกันอยู่ ชื่อเพิ่นก็พ่อใหญ่ยะเนาะครับเนาะ พ่อใหญ่ยะ คน อยู่อำเภอหนองกุงศรีน่ะครับ ก็พาไปประกวดควายแล้วเพิ่นก็ไปเห็นควายแล้วก็เพิ่นก็แนะนำให้ ควายใหญ่นะครับ อันก็ขออนุญาตอีกผู้หนึ่งก็คือ ลุงเดชครับ ลุงเดชนี่ก็ เพิ่นก็แนะนำให้ไปเห็นเพิ่นประกวดควายเพิ่นเอาควายประกวดน่ะมันก็ตัวใหญ่ของเพิ่นก็อันซ้อนเพิ่นก็เลยแนะนำให้ พัฒนาเอา ผมก็เลยว่า ก็ ต้นทุนเนาะ ต้นทุนเนี่ยมันก็บ่พอสิไปซื้อควายเพิ่นตัวละหลายบาทนะครับ เพิ่นก็เลยแนะนำให้ว่า ให้ควายบ้านๆเรานี่ล่ะแต่ว่าไปผสมเอาพ่อที่มันใหญ่ๆ มักตัวใดก็สมเอา ที่พ่อพันธุ์ ที่ไปเห็นมาแล้วเห็นไหม เดี๋ยวนึงผมก็ไปประกวดควายอยู่ หนองบัวลำภูอยู่เขื่อนอุบลรัตน์ครับ ก็ไปเห็นไอ้บิ๊กอุทัยครับผม ก็เริ่มแรกผมสิได้ประควายกับอันสมควายอันนี้อันเจ้าบิ๊กอุทัย ก็เลยไปเบิ่งนำเพิ่นเพิ่นก็เลยว่า เพิ่นกำลังรีดน้ำเชื้อของเจ้าบิ๊กอุทัย บัดนี้ ก็มีผู้หนึ่งบอกว่า ผมเลยถามว่า บิ๊กอุทัยนี่สิ เขตสายลอกสินเนี่ยมีบ่ ทางจังหวัดกาฬสินธุ์ผมมีหมอผู้เพิ่นเอาไปบ่น้ำเชื้อของบิ๊กอุทัย เพิ่นก็เลย แนะนำให้มีโครงการ ให้ปลัดมีปลัดผู้หนึ่งครับอยู่ กาฬสินธุ์เรานี่แหละครับ เพิ่นก็เลยว่า ผมก็สิเอาไปให้เกษตรกรเรา ได้ผสมควายใหญ่ ควายจังหวัดกาฬสินธุ์จั่งซี้นะครับ ก็เลยว่าคันมีก็มีตัวใดมันเป็นสัตว์เป็นหยังก็ โทรมาหาผมได้เห็นไหม ก็พอดีพ่อก็เลยสนใจเนี่ยก็เลยให้เพิ่นหาหมอให้เองอะนะ เพิ่นหาหมอให้มาให้ผสมให้เอง นี่ก็ผมใส่เบิ่ม กับไอ้ เม็ดเงินครับเม็ดเงินกับยิ่งใหญ่
โอ้หลายเลย
งานครับ กับช้างอุดรครับใส่ไว้อยู่ครับ กินนะเบิ่งว่าเราสิเอามาเพิ่มหม้องใดมันแม่มันด้อยหม้องใดหั้นนะ แม่เขาด้อยหม้องใดเขาได้ท้ายบ่ เราก็หาพ่อที่มันท้ายใหญ่ๆ มาใส่จั่งซี้ล่ะ แม่เลาต่ำ แม่เลาบ่สูงเราก็138 135เนาะควายก็เราก็เอา พ่อสูงๆมาใส่จั่งซี้แหม นั่นล่ะพอสิหาจุดนี้ล่ะ ครับ อันนี้เราก็ฝาก ผู้อยากมือใหม่เนาะครับเนาะ มือใหม่ เราต้นทุนบ่หลายก็เรามีของเจ้าของแล้วหรือทันมีเราก็ต้องคันสมมุติว่าเรามีของเจ้าของแล้วนี่ก็ ควายบ้านเราเนี่ยครับก็เริ่มจาก ก็ไปหาเลี้ยงเบิ่งพ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์เรามักตัวใดพ่อพันธุ์ เรามัก มันก็หลายตัวครับแต่ว่าก็มีแต่ตัวดีๆพ่อพันธุ์ครับ ก็เราเลือกเอาครับอยากให้ ผสมเทียมเอาก็ได้ครับ ผสมเทียมเอาก็ได้ พัฒนาที่เรามีของเราแล้วนี่แหมแต่ว่าต้นทุนเรามันก็ ของเพิ่นอาจจะ มันตัวใหญ่ตัวสูงหรือมูลค่ามันก็สูงเนาะครับเนาะ แต่ต้นทุนเราก็บ่ถึงขนาดนั้นเราก็ต้องพัฒนา เอาที่แม่น้อยเรา ออกมามันก็สิได้อันดับหนึ่งนะครับ ประโยชน์ของควายเราก็ส่วนมากเราก็เกษตรกรเนาะครับเนาะ ส่วนมากเราเฮ็ดไร่ จั่งซี้เราก็ใช้แต่ปุ๋ย เคมีเนาะครับเนาะ ใช้ปุ๋ยเคมีบัดนี้ก็ มันก็ดินมันก็เบิดสภาพแหมครับ เราก็ต้องใช้มูลของสัตว์นี่แหละครับมูลของควายนี่ล่ะ เอาไปใส่ไร่มันก็สิเพิ่มมูลค่าขึ้นอีกครับมันก็ปรับหน้าดินขึ้นมาอีกครับมันก็เราก็บ่ได้ ลดต้นทุนลงอีกครับผม ครับนี่ก็อันหนึ่งเนี่ยนี่แหละครับปัจจัย <laughs> ก็คือ การเลี้ยงควายเนาะครับเนาะมันก็มี มันมีความสุขครับ มันมีความสุขก็ควายก็มีหญ้าให้กินอิหยังหาหญ้าแต่เมื่อยแต่ว่าหั้นมีความสุขครับ บ่ได้ คิดอิหยังหลายมากมายแหมครับผม เฮ็ดเวียกมาจั่งซี้ก็เห็นเขา มาเบิ่งแล้วเขามาบายเชือกบายหยังจูงเขาอาบน้ำให้เขาก็มีความสุขครับก็เลย คำว่าเมื่อยก็ กลับหายไปนะครับ แต่ก่อนก็ ปวดแข้งปวดขาหลาย ก็เลี้ยงแบบ บ่ได้สนใจคักปานนี้นะครับ บัดเรามาเลี้ยงจริงๆแล้วเขาว่าก็คือ ก็ พอไปได้ครับย่างขานี่ก็คือปวดแข้งปวดขาก็สิเริ่มจะหายไปนะครับ นี่ก็ผลของดีของควายครับผม
พ่อมันต่างกันบ่ครับเลี้ยงควายสมัยแต่กี้กับพ่อ ตอน
ต่างกันหลายครับ ต่างกันหลายครับแต่ก่อนนี่มันต้องไปนำควายเนาะครับเนาะเลี้ยงเบิดมื้อครับ เลี้ยงเบิดมื้อก็ได้ห่อข้าวก็ไป ลงน้ำไปหากินน้ำปลาเราก็ไปหา ปลาหาหยังปิ้งกันอยู่พู้นล่ะครับเบิดมื้อยามแลงจั่งเข้าบ้านครับ6 โมงแลงพู้นล่ะครับ ปัจจุบันนี้ควายนี่คือ เอาล่ามแล้วก็เอา ประมาณจัก6 โมงเช้า 2-3 โมงเราก็เข้าร่มแล้วครับเขานอนน้ำแล้วเข้าร่มแล้วก็ พู้นล่ะครับบัดนี้เราสิไปจั่งใดก็ไปได้ ครับไปธุระหยังก็เฮ็ดงอเฮ็ดไปเฮ็ดไร่จั่งซี้ก็ได้เฮ็ด มันเฮ็ดเสียหญ้ามันก็ได้มีเวลานะครับ ยามมื้อแลงก็พู้นล่ะบัดนี้ก็4 โมงแลงก็จั่งเอาออกอีกครับ พู้นล่ะครับ